คุณภาพของตัวเครื่องมือเนี่ยคือไว้ใจได้อย่างแน่นอน แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยทุกอย่างก็คือตอบโจทย์หมด อ้นนะครับจากบ้านทองกวาวนะครับก็จะมีทั้งเพจทั้งช่องจุดประสงค์ของการทำคลิปของผมนะครับโดยเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือตอนแรกเราต้องการประหยัดงบประมาณ แล้วทีนี้เราทำไปแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะสามารถให้คนที่เข้ามาดูครับสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้แล้วก็เลยทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับอุปสรรคเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือช่างบางพื้นที่เนาะที่เราทำคือจะลากสายไฟไปอะไรพวกนี้มันก็ลำบากหรือว่าบางทีทำงานที่สูงครับถ้าเป็นแบบไร้สายเนี่ยก็จะสะดวกผมอยากแนะนำคนที่เริ่มต้นเลยเป็นไร้สายไปเลยก็ได้มันสะดวกกว่าแล้วก็การใช้งานอย่างเช่นถ้าเราทำเกี่ยวกับงานช่างงาน diy ทั่วไปในบ้านของเราผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่ก้อนเดียวก็คือจบเลยครับถ้าพูดถึงบ๊อชเนี่ยคิดว่าในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักความประทับใจเกี่ยวกับบ๊อชเรื่องแรกเลยก็คือคุณภาพของตัวเครื่องมือเนี่ยคือไว้ใจได้อย่างแน่นอนแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยคือทุกอย่างก็คือตอบโจทย์หมดถ้าพูดถึงสว่านนะครับก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยก็ว่าได้ที่ต้องมีอันดับแรกๆนะครับอย่างของบ๊อชตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีฟังก์ชันแบบครบเลยระบบหนึ่งที่เขาทำมาคือระบบ Kickback Control เวลาเราใช้งานนะมันมีโอกาสที่จะเกิดการสะบัดของสว่านได้ถ้าใครเคยเห็นอันตรายของสว่านมันมีอยู่แต่ตัวนี้เขามีการป้องกันมาแล้วเวลาเราใช้งานนะครับแค่มีการหมุนหรือสะบัดนะครับตัวเครื่องเขาก็จะตัดการทำงานให้ทันทีจริงๆต้องบอกว่าเครื่องมือช่างของบ๊อชนะครับมีหลากหลายชนิดมากที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานเบางานหนักเกี่ยวกับงานช่างงาน diy มีเกือบทุกอย่างเลยแต่ตัวที่ผมใช้แล้วก็ชอบมากที่สุดเลย จี ดี อาร์ สิบแปด บี สองสองศูนย์ ซี ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาครับแต่ว่าความแรงของเขาเนี่ยคือตอบโจทย์การใช้งานเลยนะไม่ว่าจะเป็นหน้างานโหดขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะยิงขันสกรูเนี่ยอัดได้อย่างสบายนะครับหรือว่าจะงานขันออกพวกนี้ก็ทำได้แถมตัวนี้ยังเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนดอกเปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนได้ไวเปลี่ยนความเร็วรอบนะครับก็ยังสามารถทำได้ด้วยนะครับช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานได้เยอะในส่วนของขนาดตัวเนี่ยมีความเล็กกระทัดรัดนะครับไม่หนักทำให้เราทำงานได้อิสระไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แคบนะครับหรือว่าขึ้นที่สูงอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงยังมีไฟ แอล อี ดี นะครับส่องในพื้นที่มืดด้วยนะครับในการใช้งานตัวเครื่องเขาเนี่ยเป็นตัวแบบไร้สายเราไม่ต้องกังวลเรื่องสายไฟจะพันอะไรพวกนี้หรือว่าต้องหาแหล่งจ่ายไฟเลยนะตัวเดียวเนี่ยคือใช้งานได้จบเลยอีกอย่างเนี่ยของบ๊อชเองเขาก็จะมีแบตเตอรี่รุ่นโปรคอด้วยนะซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานรวมถึงระยะเวลาการใช้งานด้วยถ้าพูดถึงในเครื่องมือสำหรับการตัดไม้ที่ได้ความเป๊ะอย่างมากเลยผมก็ต้องยกให้ตัวเลื่อยตัดองศาของบ๊อชนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น จี ซี เอ็ม สามสี่ศูนย์ สามศูนย์ห้า ดี นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแท่นตัดองศาที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับตัดฟังก์ชันการใช้งานได้ตัดลื่นตัดคมนะครับจะตัดองศาไหนๆเนี่ยก็ตัดได้เป๊ะเลยเพราะว่าตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี เนี่ยช่วยนำตัดในการทำงานให้เราด้วยตอนที่เราใช้งานนะครับเรื่องของความปลอดภัยของแท่นตัดองศาของบ๊อชรุ่นนี้นะครับก็คือมีทั้งระบบ safety จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆครับดังนั้นก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงๆว่าเราจะใช้ก็ต้องมีการกดปุ่ม safety เขาเพื่อจะกดตัวเครื่องเริ่มใช้งานรวมถึงตัวการ์ดที่เขามีการเปิดปิดให้ทุกครั้งที่มีใบมีดลงมาตัดครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง safety ที่ดีเลย ช่วงนี้ผมก็จะทำปรับปรุงห้องเวิร์กช็อปของผมอยู่นะครับก็ยังขาดในส่วนของโต๊ะทำงานอยู่ในวันนี้ผมก็เลยจะ diy โดยการใช้วัสดุที่เหลือใช้จากงานเก่าๆแล้วก็จะใช้เครื่องมือบ๊อชที่มีอยู่เนี่ยมาทำให้ดูนะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ก็เป็นโต๊ะงานช่างที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เป็นรูปแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ บ๊อชเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมมั่นใจไม่ว่าจะงานเบางานหนักหรือว่างานลุยแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลครับถ้าอยากรู้ว่าบ๊อชดีอย่างไรลองใช้งานจริงดูครับแล้วจะเข้าใจว่าหนึ่งในใจยังไงก็บ๊อช